ที่มีกวาวร้ายเขานะแคน้อยประกาศประกาศลปครับมันเื่นขด้นสลยหนึ่งเกินมาสั่อไมเคยเสียงอีกเสียงแล้วก็เออมันเป็นเทคนิคการสะบวกไ่วะมาหม่นจะสะบวกมีเข้ว่า จตัวนี้จะเป็นปัจจัยห้มันรู้ผู้คนทค่ทำหอมนีเตรียมมาเนี่ยเก็นปัจจัยอะตัวนี้ยากเป็นาไมันคนที่ทำหน้าที่แบบนี้มันบอึดเดกนมาเป็นปนี่เฮาเบิะเง้บงเฮาเบืงเป็นเรื่อง ใช่ว่างะธรรมดาครับที่ง่าแล้วมันโมเมนธรรมดาไว้ไว้จะไม่บุญกุศลนี่ยิ่งใหญ่ของโมีคิดกันเปลี่ยนไปโมีคิดกันคนขี่ข้างก็เป็นคนของผมกันไป่ใช่แล้วครานี้นะเห็นผู้ใดเห็นน้ำเห็นดีก็สัก พูดอะไรที่ดีไปเลยคับโบโบมันเมือนนี่ยมันมีโทรศัพท์การมันมโนาคนเรีนด้วยจิตเป็นกุศมันเป็นการทำงานโทรศัพท์ทีนสอ่าไรได้ทดลองฝึกกริสานีดให้ดีก็ให้จิตใจมันอ่อนโยนถ้าจะวิเคราะห์มันไม่นรมาด้อะไรจ้

เห็นห้องห้อยก็จะก็เห็นไปเีอะเดีย์นี้มันคืองามเด้บุรีเยอะโตงซะบุรี่งามเห็นคระพุทธภูปิคำว่ามีเงินก็เฮ็ดได้ว่จะมีมันที่มีเงินประเหต์ซับเนพเรื่องการนี้พวกนี้ agak-agak jatuhkan คนอื่นเห็ดก be ็ตัวเองอันนี้ก็ได้เฉพาะบริว่าจะโบได้โบนัติคนบาคนส่วนตัวคนส่วนเฮ็ดกะโบเห็ดอันนี้ก็จะบ่ได้ทั้งสองง่ายคนบางคนในเรื่นี้นี่ตัวเองก็เฮ็ดพ่อมปนกระส่วนมือจะได้สมบัติทั้งพระเจ้าแสดงครัจะปัาบดิษฐ์พวกนี้มีคนสละสมบัติทั้งสองเฮ็ดให้ตัวเองสมบูรณ์เป็นคนสมบูรณ์ด้วยค่ะตัวกุ้งมีทั้ง คนในโลกมันรวเสมอเลยคนรวยดวยทตุ่มมีดว่ม่มน้องมางกนทุสตายแลวร่วมเ้่าบินเดียบนดยโอเก็เลยให้แต่ไหนะเมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วปัญญาเกินแล้วสรัทธาเกินแล้วลงมือนี่มนต์พระเจ้าทนาทีเลยพระเจ้ากับชาว สี่มนเห้อางสาครับรเจ้า็กเร้นคนร่าคนรวยอย่างแล้ก็เที่ยวไปไปบ่แ่พี่น้กนห่ยเจ้ในภะาวกสองมื่แมพี่น้องผู้ใดต้องการองตคอกนจ็ดในมอสนักาสิบสงสิบรแจกไปเลแจกา ก็บริเวณอบไรบริเวณทั้งหมเลยส่วนเลยเขาเล้ว <clot ting. S 2> <Trustee? S 2> จะเก็บคนทั้งเมืองนี่เป็นบริวาร ก็ไปตามมันก็จะไปตามระบบไปรับจ้างกหาเศรษฐีเศรษฐีมีเนี่นไยไงก็น้นนอยนมีตัวพาฟืน้นเ้อะในขณะที่พาฟื้นกันม้วนพาไปโบอิทพอมือกูเป็นเมียกับเป็นรับจ้างจำเขาเป็นเศรษฐีอันนั้นก็ม้วีอันนี้เศรษฐีกับสังเกตเห็น จ้างนะอันนี้ส่วนนี้บุมบุญนะมันเห็นบุญเกิดทันทีเลยเห็นบุญที่เกิดขึ้นมานะ to what one hand ว right? <laughs> <BO 20> ่างแพ้โน่ที่ี่แทมไปอินเป็นตัวห่วโอ้ยเฮือกนะือ้วสิเี่วเสอได้เข้าไปซื้อเจ้าเือนนักสูงขึ้นว่าพระเจ้าน้อยลงก็ไ